ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเย็บแบบกำหนดจำนวนด้านนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับเย็บป้ายนะคะ ถ้าเกิดเราจะ setting ว่าแต่ละด้านเราจะให้จำนวนฝีเข็มเท่าไหร่ เราสามารถกดที่ตัว S เพื่อ setting ได้เลยค่ะ P4 แปลว่าด้านที่ 4 นะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบตั้งแต่ด้านที่ 1 เลยก็สามารถกดเลือกหลัก อันนี้ P1 นะคะ 12 ฝีเข็มเนาะ เป็นด้านที่ 2 12 ฝีเข็มเหมือนกัน ด้านที่ 3 และด้านที่ 4 ก็เป็น 12 ฝีเข็มเหมือนกันค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถกำหนดได้ถึง 15 ด้านเลยนะคะ เราก็เลือกหลัก P7 P8 9 10 11 12 13 14 15 ก็คือจะจบที่ PF นะคะ แต่ถ้าเกิดเรากดค้างนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าความถี่ห่างของฝีเข็มแต่ละด้านค่ะ ซึ่งเราก็สามารถกดบวกลบเพื่อตั้งค่าความถี่ห่างของฝีเข็มได้เลยนะคะ ว่าจะเป็น 3 มิล 3.1 3.2 ก็สามารถเลือกได้เลยที่ตรงบวกลบตรงนี้นะคะ